สวัสดีครับวันนี้นะครับเราจะมาเรียนรู้วิธีการใช้ Photoshop สร้างปุ่มกันนะครับ ซึ่งปุ่มที่ผมจะสร้างนั้นก็คือเป็นปุ่มให้ดาวนะครับ เอาไปใช้บนแอป Android นะครับ เวลาที่เราเอาเมาส์ไปชี้นะครับผมสมมุติว่าเอาเมาส์ไปชี้นะครับ มันก็จะสว่างขึ้นนะครับ พอเมื่อเราเอาเมาส์ออกนะครับ มันก็จะสีมืดลงนิดหน่อยนะครับ เดี๋ยวเราไปลองเริ่มสร้างกันเลยนะครับ อันดับแรกนะครับ ให้เราเปิดเครื่องมือที่ต้องใช้ขึ้นมาให้หมดก่อนนะครับ อย่างเช่นผมเปิด Tool นะครับ ปกติ Tool มันอาจจะไม่อยู่ในตำแหน่งนี้นะครับ อาจจะอยู่ตำแหน่งอื่นนะครับ เราก็ลองเปิดขึ้นมา แล้วลองมองหาว่าเครื่องมือลักษณะนี้นะครับ มันอยู่แถบไหนนะครับ และก็เปิด Layer นะครับ ติ๊กถูกที่หน้า Layer แล้วก็ Option ตัวนี้นะครับ เรามาลองเริ่มสร้างกันเลยนะครับ ผมจะ New ขึ้นมา โดยให้ขนาดเป็น 600 พิกเซลคูณ 600 พิกเซลนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ผมก็จะเลือกสีนะครับ แล้วก็วาดวงกลมนะครับ เรากดคลิกค้างไว้ที่ตรงนี้นะครับ มันก็จะมีเมนูย่อยออกมาให้เลือกนะครับ เราเลือกที่วงกลม วาดวงกลมนะครับ กดชิปค้างไว้นะครับ ถ้าเราไม่กดชิปมันก็จะเป็นวงรีนะครับ เรากดชิปมันก็จะเป็นวงกลมนะครับ เราก็ได้วงกลมมาหนึ่งวง หลังจากนั้นนะครับ ที่ layer นะครับ ผมก็จะคลิกเลือก Duplicate Layer นะครับ เพื่อที่จะสร้าง layer ที่เหมือนกันขึ้นมาอีก layer หนึ่งนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ผมจะใส่ขอบให้มันสักนิดนึง คลิกขวานะครับ ที่ layer ด้านบนนะครับ แล้วก็เลือกที่ Blending Option นะครับ แล้วก็เลือกที่ Stroke นะครับ มันก็จะมีเส้นขอบขึ้นมานะครับ ผมจะเลือกให้มันเป็นสีขาวนะครับ แล้วก็เลือกไซส์ให้มันใหญ่สักนิดนึงนะครับ แล้วก็เลือกที่ position นะครับ outside ก็คือ มันจะเป็นขอบด้านนอกวงกลมที่เราสร้าง หรือว่า inside นะครับ มันก็จะเป็นขอบด้านในที่เราสร้าง ถ้า center มันก็จะอยู่กึ่งกลางระหว่างด้านนอกกับด้านในนะครับ ผมเลือกเป็น inside แล้วกันนะครับ ก็คือวาดขอบในรูปเลยนะครับ หลังจากนั้นผมก็จะทำให้ขอบสีจางลงนิดนึงนะครับ มันก็จะได้ดูขึ้นมานะครับ หลังจากนั้นนะครับ ผมก็จะสร้างเงาให้มันนะครับ โดยการที่ผมจะ new layer ขึ้นมาอีก layer หนึ่งนะครับ layer ด้านบน แล้วก็เลือก tool ตรงนี้นะครับ เป็นเลือกเป็นวงกลมนะครับ แล้วก็ ใส่เงาให้มันนิดนึงนะครับ แล้วผมก็จะ เทสีลงไปนะครับ เป็นสีขาว เลือกเป็นสีขาวนะครับ ก็เทสีลงไปนะครับ ก็จะได้ เงาขึ้นมานะครับ ตรงนี้นะครับบางทีมันอาจจะไม่ได้อยู่ มันอาจจะไม่ได้เป็นถังสีให้เราเห็นนะครับ เราก็คลิกค้างไว้นะครับ แล้วก็เลือกถังสี มันก็จะสามารถเทสีได้นะครับ หลังจากนั้นผมก็จะปรับ ความสว่างของเงามันนะครับ นี่ เงา นะครับ เราก็จะได้เงาของวงกลมขึ้นมานะครับ หลังจากนั้นนะครับ มันจะมีเงาที่เกินมา ตรงนี้นะครับ ผมจะตัดออกโดยการที่ ผมมาเลือกที่ layer แรกสุดนะครับ แล้วก็ ใช้เครื่องมือตัวนี้นะครับ Magic Tool นะครับ ในการที่จะ select all นะครับ select all วงกลมนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะเลือกที่ invert นะครับ selection แล้วก็ invert selection นะครับ เพื่อที่เราจะลบขอบในส่วนที่มันเกิน เงาที่มันเกินออกมานี้นะครับ แล้วก็กด delete นะครับ ก่อนจะกด delete เลือก layer ของเงาก่อนนะครับ แล้วก็กด delete เราก็จะได้ปุ่มขึ้นมานะครับ ส่วนการสร้างดาวนะครับ เดี๋ยวผมจะ new layer ขึ้นมาอีก layer หนึ่งเพื่อที่จะสร้างดาว ก็คือนะครับ ผมจะ เลือกที่ Polygon Tool นะครับ แล้วก็เลือกแฉกของดาวนะครับ ผมเลือกเป็น 5 แฉกนะครับ แล้วก็ คลิกตรงกลางนี้นะครับ เลือกขนาดของดาวผมให้เป็น200คูณ200 พิกเซลนะครับ แล้วเราก็มาติ๊กถูกที่ star ตรงนี้นะครับ ก็จะได้ดาว 5 แฉกนะครับ ได้ดาว 5 แฉกสีขาวขึ้นมานะครับ หลังจากนั้นผมก็จะ เปลี่ยนสีให้มันนิดนึงนะครับ โดยการที่ ไปที่ Blending Option นะครับ แล้วผมก็จะเลือก Color Overlay นะครับ เพื่อที่จะเปลี่ยนสี ผมจะเลือกเป็นสีชมพูเหมือนกับ พื้นหลังแล้วกันนะครับ แล้วก็คลิกที่นี่นะครับ แล้วก็เลือกเป็นสีชมพูนะครับ แล้วก็ใส่ขอบให้มันอีกเหมือนเดิมนะครับ ก็คือเลือก stroke นะครับ stroke แล้วก็เปลี่ยนขอบเป็นสีขาวนะครับ แล้วก็ กำหนดความหนาของขอบนะครับ ก็จะได้ รูปดาวมาแล้วนะครับ ผมจะลากลงมานะครับ layer นี้ลากลงมาคลิกค้างไว้แล้วลากลงมานะครับ เพื่อที่จะให้มันอยู่ใต้เงานะครับ แล้วเราก็ ใส่ ตัวอักษรให้มันนะครับ คลิกเลือกที่อักษร แล้วก็ปรับขนาดของตัวอักษรสักนิดนึงนะครับ เป็น 24 แล้วกันนะครับ ก็จะได้ปุ่มนะครับ แต่ว่าเรายังต้องการอีก action หนึ่งของปุ่มนะครับ ก็คือตอนเอาเมาส์ ไปชี้ที่ปุ่มนะครับ มันจะมีความสว่างขึ้น ผมก็จะ ทำการสร้างกรุ๊ปขึ้นมากรุ๊ปหนึ่งนะครับ เลือกทั้งหมดนะครับ แล้วก็ สร้างกรุ๊ปขึ้นมากรุ๊ปหนึ่งนะครับ เลือกทั้งหมดนะครับ แล้วก็ลากเข้าไปอยู่ในกรุ๊ปหนึ่งนะครับ แล้วก็จะทำการคลิกขวาเพื่อที่จะ duplicate group ขึ้นมาอีกกรุ๊ปหนึ่งนะครับ แล้วก็ ผมจะเลือกที่ Merge Group นะครับ เพื่อที่จะให้ รวมภาพทั้งหมดนะครับ เป็นภาพเดียวนะครับ แล้วก็ปรับแสงสว่างให้มันนะครับ ก็คือเลือกที่ Image แล้วก็ Brightness and Contrast นะครับ แล้วก็ ใส่เป็น ให้สว่างขึ้นอีก 25 แล้วกันนะครับ นี่นะครับ เวลาที่สมมุติเราเมาส์ไป ชี้ที่ปุ่มมันก็จะสว่างนะครับ พอเราเมาส์ออกมันก็จะสีมืดลงนิดนึงนะครับ สว่างแล้วก็มืดนะครับ ครับเพียงเท่านี้นะครับ ก็เราก็จะได้ปุ่มให้ดาวนะครับ